วัตถุดิบหลักที่ สามสำหรับทำเมนูสุดท้ายในรอบนี้ก็คือ ปลาซาบะในโจทย์ เมนูกับแกล้มในสไตล์อาหารอีสานผสมผสานญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญแล้วครับมาแล้วนี่คือวัตถุดิบตัวสุดท้ายในรอบแรกครับ
ครับตอนนี้มีเวลาเหลือไม่ถึง ยี่สิบ นาทีต้องมาลุ้นกันว่าเชฟทั้งสองคนนั้นเนี่ยจะทำทันหรือเปล่านะครับการแล่ปลาสองเชฟเนี่ยจะแตกต่างกันหน่อยนะครับทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงนั้นก็จะเป็นการแล่ปลาแบบว่าตามประสบการณ์เลยแต่ในขณะที่ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กของเรานั้นเนี่ยคือความชำนาญ
ใช่ค่ะเป็นเชฟ
ในความเป็นวิถีของเชฟญี่ปุ่นจริงๆนะครับ
และตอนนี้นะคะเชฟกระทะเหล็กก็กำลังหั่นมะนาวหรือว่าจะทำน้ำในการดอง
ไม่ดูเหมือนว่าจะเป็นการ
ใช่
นี่ไง
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้แล่ปลาซาบะอย่างสวยงามแล้วนะครับเขาก็เลาะก้างล้างไส้ทำความสะอาดแล้วนำมาหมักกับเกลือนะครับหลังจากนั้นนะครับจะใช้น้ำส้มแดงญี่ปุ่นที่หมักจากสาเกจนได้สีน้ำตาลแดงเข้มมาหมักปลานะครับเพื่อช่วยลดความคาวแล้วก็เพิ่มความนุ่มและรสชาติที่กลมกล่อมให้กับเนื้อปลาเขาจะนำไปย่างต่อบนเตาซาลาแมนเดอร์นะครับเสิร์ฟให้ทานในเมนูซาบะแฮนโนริก้อยเดอร์ละครับ
เป็นก้อยนะ
เป็นทันโดรีก้อยเกอร์กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างอันนี้ดูเหมือนว่าเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปตำกับตัว
ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะเหมือนข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นเลยนะ
คุณแดน่าครับที่เห็นนั่นคือข้าวญี่ปุ่นส้มปลาซาบะนั่นเองนะครับโดยใช้เนื้อปลาซาบะสดกระเทียมข้าวญี่ปุ่นปลาโอแห้งตำให้ละเอียดในครกปรุงรสด้วยเกลือผงดาชีน้ำมะนาวนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นข้าวญี่ปุ่นส้มปลาซาบะแล้วครับซึ่งเมนูนี้เชฟผู้ท้าชิงได้แรงบันดาลใจมาจากซูชิแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่เรียกว่านาเระซูชิวิธีการหมักปลากับข้าวให้มีรสเปรี้ยวเหมือนกับปลาส้มบ้านเฮาเดอร์ครับในเมนูนาเระซูชิส้มปลาซาบะห้านาทีแล้วครับ
โอ้แล้วก็ออกมาสาหร่ายด้วยนะอันนี้ของเชฟกระทะเหล็กนะครับ
อุ้ย
ยำมะม่วงเลยโอ้มีการใส่ข้าวคั่วด้วย
จะกินกับอะไรครับนี่
อันนี้มีการใส่อันนี้น่าจะน้ำน้ำขี้เพี้ยนะนะ
คุณบันทีครับเชฟกระทะเหล็กใช้แม่เป้งเป็นองค์ประกอบในเมนูนี้นะครับเขานำมะม่วงเปรี้ยวมาคลุกเคล้ากับหอมแดงข้าวคั่วพริกป่นพริกขี้หนูซอยปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ใส่แม่เป้งนางพญามดแดงคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อจะเป็นยำมะม่วงน้ำปลาร้าแม่เป้งในเมนูซาบะแฮนโนรีก้อยเด้อละครับ
สิบคะแนนเต็มครับ ตอนนี้ทำให้คะแนนรวมสองเมนูท้าชิง นำอยู่ สามจุดห้า คะแนนครับ
สุดยอด
เอาละครับสิบคะแนนเต็มไม่ได้มีบ่อยๆนะครับในเชฟกระทะเหล็ก
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กบ้างนะครับ
เชฟบุญธรรมครับ
ครับ
เมื่อกี้บอกไม่อ่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ให้เขาเต็มสิบเลยครับ
ก็
เขาเต็มสิบไปแล้วครับเชฟบุญธรรมรู้สึกไงครับ
ก็จริงๆก็ต้องต้องต้องบอกว่าของเขาเมนูนั้นน่าจะอร่อยจริงๆ
ขอโชคดีครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับสิบคะแนน
ว่าไงครับ
โอ้โหเซมากุเตเซมากุเต
อย่าเซนะ ห้านาทีสุดท้ายแล้วครับเชฟอ้าวขนาดมาดูเชฟกระทะเหล็กครับ
มีการใส่วาซาบิด้วย
นั่นแหละโอ้ยโอเคครับเชฟ
โอ้ยสุดยอด
สำหรับสามสิบนาทีสุดท้ายต้องเร่งเช็คจานแล้วนะครับเพราะใกล้ต้องเสิร์ฟเต็มที่แล้วครับผู้ท้าชิงบอกว่าผมเสร็จแล้ว
ครับ
เหลือเวลาอีก
สิบนาทีและเก้าแปดเจ็ดหก ห้า
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.